สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Master Nu แซด เอ Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นกับคนอินโดนะครับในการสร้างห้องนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในรายการเล่นสดไม่ตัดต่อ อี พี เก้า นะครับ ผมเหลืออยู่สองใบนะครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวก็มีมาแจกอีก เซิร์ฟนี้แจกบัตรห้องเยอะนะครับ เดี๋ยวก็มีแจกบัตรห้องอีกนะครับ ผมจะเกรียนคนอินโดนะครับ เจ็ดหนึ่งห้าสองเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เดี๋ยวผมจะรอให้นี่ครับ มาแล้ว ไปแล้ว ผมจะเกรียนคนอินโดโดยการเล่นแบบ สามหนึ่ง นะครับ เอาออก ออกไปคนหนึ่งนะครับ เหลือสองคนนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ สองหนึ่งก็ได้นะครับ อุ้ย โดน โดนคนอินโดหมัดต่อย โดนคนอินโดหมัดต่อยร่วง ตัวนี้ก็ต้องให้เพื่อนฆ่าแล้ว อืม สองหนึ่งก็ยังแพ้ โอ้เลือดเลือดเลือดแค่สามเอง คราวนี้ผมจะซื้อป้อมกับไอวอลมาด้วยนะครับ จะเกียนแบบเต็มระบบนะครับ แต่ตาหน้าถ้ามีเงินก็ซื้อ เสื้อเท้าโดดแล้วก็รองเท้าเจ็ตแล้วก็ หมวกสีเกาะสีด้วยนะครับ ยัง ผมลืมกดให้กระสุนมันจำกัดนะครับ อืม ชนะเฉย น่าเสียดายลืมปรับให้กระสุนไม่จำกัดไม่งั้นสนุกกว่าแน่นอนเลย เดี๋ยวผมจะรองเท้าเจ็ตไปข้างบนนะครับ ไปดักรอนะครับ เจอแล้ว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  ปุ๊บ เฮ้ย โป้ง โป้งโป้งโป้ง อยู่ข้างในโรงงาน ผมลืมปรับนะครับ ให้ ให้มันเลือดมันลดนะครับ เวลาตกจากที่สูง เอาเป็นป้อมสองอันเลยนะครับ ไม่อะไรนะครับ กระสุนมันจำกัดก็สนุกอยู่เหมือนกันนะครับ แบบมันสมจริงนะครับ สามหนึ่งสามหนึ่ง เดี๋ยวซื้อสกาแทน เอ็ม สี่ศูนย์ดีกว่า ตอนนี้ก็ถ่ายมาเจ็ดนาทีแล้วนะครับ ถ้ามีเวลาเหลือก็จะสร้างสร้างห้องต่อเลยนะครับ จะมามาแล้วมาแล้วจะแล้ว อืมหัวแตก เป็นไงล่ะ โดนคนไทยลากลากหัวไปหนึ่งที คลิปนี้เป็นการล้างแค้นที่คนอินโดด่าไทยนะครับ ล้างแค้นที่อินโดเคยด่าไทยว่ากากนะครับ แต่คราวนี้เราเจอจริงนะครับ ของจริง เป็นไงล่ะ นี่ โดนตบยับเลยคนอินโด เดี๋ยวผมจะใช้ ซองควงบ้างนะครับ อืม นี่ไง
เอาแล้ว
ครับ
ไม่ได้ในลูกเล่นในเกมนะ
ครับ
นะ
ครับ
เดี๋ยวเป็นบ้าเป็นบ้ามันนะเดี๋ยวตัวตัดนะ
ครับ
เป็นสมอง
ครับ
เล่นนั่นได้เลยยึดนะขออย่าออกไปเล่นนั่นเล่นนะ
ครับ ครับ เมื่อกี้พ่อมาดูนิดหน่อย ตานี่เดี๋ยวพอแล้ว พ่อเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปดูหนังต่อ โดนขัง นี่ อ้าว ชนะเฉย เดี๋ยวก็เล่นต่อนะครับ เดี๋ยวพักก่อน ถ่ายปกคลิปก่อน Goodbye see you later.